Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on over if you wanna have a good time.
สวัสดีค่ะเซลล์ก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะพาชม HILUX CHAMP ที่มาพร้อมกับชุดแต่งที่ก็ยังไม่เคยรีวิวให้ลูกค้าได้ชมมาก่อนนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่า HILUX CHAMP เนี่ยปกติเป็นรุ่นรถที่มีความบึกบืนเท่สปอร์ตในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ติดชุดแต่งของ VAZOOMA เพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็มีอุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้นที่ผสมผสานกันเข้ามาทำให้รถคันนี้ดูบึกบึนขึ้น แล้วก็หล่อเข้มขึ้นเอามาก ๆ เลยนะคะ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ รุ่นที่พาชมวันนี้จะเป็นตัวท็อปของ HILUX CHAMP เลยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ตัวนี้จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 604,000 บาทนะคะ ลูกค้าสังเกตไหมหน้าตาบึกบึนขึ้นมาก ๆ เลย ด้วยอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ให้ความโดดเด่นมาแต่ไกลเลยจะเป็นตัวจมูกรถชิ้นนี้เลยค่ะ แต่เป็นจมูกหลอกนะคะ ติดตั้งเข้ามาเพื่อให้รถของเราเนี่ยดูโดดเด่นมาแต่ไกลเลย พร้อมด้วยโลโก้ตัวอักษร VAZOOMA X ค่ะ ดูโดดเด่นแล้วมันยังบ่งบอกความเป็นตัวตนของ VAZOOMA X เข้ามาด้วยนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าตัวนี้มีมาอยู่แล้วนะคะ กระจังหน้าเดิมๆของตัว HILUX CHAMP พร้อมด้วยไฟแบบโปรเจคเตอร์ มีมาเดิมๆของตัวท็อปอยู่แล้วนะคะ แต่ที่บึกบึนยิ่งขึ้นลูกค้าอาจจะมองไม่ออกนะคะ มันจะเป็นตัวนี้เลย เอ๊ะทำไมรถเราดูใหญ่ขึ้น ก็คือจะเป็นตัวสเกิร์ตกันชนหน้าที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเห็นไหมคะ พร้อมด้วยตัดด้วยกันชนชิ้นใหญ่ ๆ ที่เป็นสีดำด้าน อันนี้ครอบเข้าไปเลย แล้วก็ชุดตกแต่งกันชนด้านล่างดีไซน์รังผึ้งเห็นไหมคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลย ให้ความบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ความโดดเด่นด้วยชิ้นงานด้านข้างซ้ายขวาที่เป็นชิ้นงานสีแดง ตัดกับชิ้นงานสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ จะเป็นชิ้นงานสีแดงเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วตกแต่งด้านข้าง ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมด้วยสติกเกอร์ VAZOOMA X นะคะ สีแดงคาดไปยังสัญลักษณ์ HILUX CHAMP ตรงฝั่งประตูเลยลากยาวไปเลย แล้วก็เห็นแบบนี้ก็คือมีสติกเกอร์สีเทาด้วยนะคะ มองเนี่ยถ้าลูกค้าสังเกตดูจะมีสีเทาแล้วก็สีแดงนะคะ เล่นเส้นสายให้มีความสปอร์ตแล้วก็สวยงามไปในตัวด้วยค่ะนะคะ ชิ้นงานต่อมานะคะ ชิ้นนี้ต้องถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถ HILUX CHAMP ปกติล้อกระทะจะเป็นล้อขอบ 14 คันนี้เปลี่ยนเป็นล้อเลนโซ่ขอบ 16 ลายสีดำเงาพร้อมด้วยสัญลักษณ์ตัวอักษรสีขาวแบบนี้ มาพร้อมด้วยยางโตโยนะคะ ที่เป็นยาง all terrain ใช้ได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระค่ะ ฉะนั้นลุยได้ทุกสภาพถนนเลย เห็นไหมคะ ใช้งานได้ดีแล้วก็คือยังบึกบึนแล้วก็ดูหล่อขึ้นเอามาก ๆ เลยนะคะ ชิ้นงานต่อมาของ VAZOOMA X นะคะ จะเป็นคิ้วตกแต่งด้านข้างประตู ตัวนี้ชิ้นงานจะคล้ายๆของแท้โตโยต้าเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นของ VAZOOMA X นะคะ ด้านข้างของเราก็จะดูใหญ่ขึ้น พร้อมด้วยสัญลักษณ์ VAZOOMA X นะคะ ตัว X เขาจะเป็นสีแดงค่ะ มันจะได้ตัดกันกับชิ้นงานของเขานะคะ ดูโดดเด่นขึ้น ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านข้างเห็นไหมคะ ครอบมาตั้งแต่ตัวซุ้มล้อด้านหน้าเลย มายังตัวถังด้านหลังเลยนะคะ สเกิร์ตเห็นตัวชิ้นงานสเกิร์ตค่ะไหมคะ ลากยาวขึ้นมาส่วนของตรงนี้เลยนี่คือชิ้นงานสเกิร์ตของเขานะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ชิ้นนี้ที่ลูกค้าเห็นจะเป็นตัวบันไดข้าง สีดำนะคะ ตัดด้วยสีขาวแล้วก็มีลวดลายมีตกแต่งด้วยหมุด นอกเหนือจากว่าจะใช้งานได้จริง ๆ แล้วนะคะ ยังเพิ่มความสวยงามให้กับรถแล้วก็มีความแข็งแรงเอามากๆด้วยค่ะ ดูด้านในกันค่ะ แน่นอนว่าถ้าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ จะมาพร้อมด้วยแพ็กเกจ Attractive นะคะ ด้านในก็จะเป็นสีดำสลับกับสีส้ม ตัวนี้ก็คือจะมาเฉพาะในตัวรุ่นท็อปสุดของ HILUX CHAMP นะคะ ซึ่งมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นค่ะ ชิ้นงานที่ติดตั้งเข้ามาไม่มั่นใจว่าทางนี้จะมองเห็นหรือเปล่าก็คือจะเป็นมือจับสองฝั่งเลยซ้ายขวา ฉะนั้นเผื่อผู้ใหญ่ขึ้นลงนะคะ ก็จะมีมือจับขึ้นลงได้สะดวกแล้วก็ถนัดมากขึ้นค่ะ มองเห็นไหมคะเดี๋ยวถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวก็จะเปิดฝั่งนู้นให้ลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย โอเคค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นคิ้วตกแต่งซุ้มล้อที่มาในชุดของวาซูมาเลย เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่ได้เล็กๆธรรมดานะคะลูกค้าสังเกตเห็นเส้นสายไหมมันจะดูสวยงามแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้เอามากๆเลยเวลาเข้ากันกับล้อที่เราเปลี่ยนเข้ามารถคันนี้ก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของตัว liner ที่ลูกค้ามองเห็นตรงนี้จะเป็นของแท้โตโยต้าปูมาแบบเต็มคันให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะมันจะมีแบบปูเฉพาะพื้นก็ได้หรือว่าจะปูแบบเต็มคันแบบนี้ก็ได้แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะปูเต็มคันแบบนี้เลยเพราะว่าปูขอบให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านท้ายสเกิร์ตกันชนด้านท้ายจะเป็นสีดำด้าน ลากยาวมาเลยค่ะพร้อมด้วยสัญลักษณ์วาซูมานะคะที่สำคัญลูกค้าสังเกตเห็นตรงนี้ไหมตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่3ซึ่งไม่ใช่เป็นไฟหลอกเป็นไฟที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ บันไดท้ายก็จะเป็นเซตเดียวกันกับตัวบันไดด้านข้างค่ะจะเป็นสีดำตัดด้วยสีขาวแล้วก็ตกแต่งด้วยหมุดนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนล้อเนี่ยความสูงของตัวรถมันจะสูงขึ้นใช่ไหมคะในการขึ้นลงอาจจะลำบากนิดนึงลูกค้าติดตั้งบันไดเข้าไปมันก็จะทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเป็นประโยชน์ในการใช้งานแล้วนะคะยังเพิ่มความสวยงามให้กับรถเราอีกด้วยนะคะ ให้ดูภาพรวม สวยมากๆนะคะเซตนี้ยังไม่เคยได้รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลย วันนี้มีโอกาสให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะเป็นอีกชุดหนึ่งก็อยากให้ลูกค้าดูไว้เป็นทางเลือก ให้ดูฝั่งคนขับ ที่จริงตัวท็อปเนี่ยที่มาพร้อมด้วยแพ็กเกจ Attractive Package ตัวนี้นะคะก็เคยรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันมาแล้วนะคะ ให้ลูกค้าดูมือจับอีกทีหนึ่งค่ะ นี่คือชุด VAZOOMA X นะคะแล้วก็พร้อมด้วยอุปกรณ์หลายๆชิ้นที่ผสมผสานกันเข้ามานะคะลูกค้าจะแต่งเต็มทั้งคันแบบนี้ก็ได้หรือลูกค้าบางท่านอาจจะชอบอุปกรณ์บางชิ้นเราสามารถสั่งแบบแยกชิ้นได้นะคะไม่จำเป็นแบบว่าต้องสั่งทั้งชุดอะไรแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นค่ะหรือลูกค้าท่านไหนอยากแต่งเต็มกว่านี้ก็ได้ก็คือสามารถเลือกได้ผสมผสานตามสไตล์ความชอบของตัวเองเพราะว่าตอนนี้นะคะไม่ว่าลูกค้าจะแต่งชุดอุปกรณ์แบบไหนนะคะลูกค้าสามารถผ่อนรวมกันไปกับตัวค่างวดได้เลยนะคะจะได้ช่วยประหยัดต้นทุนในการออกรถใช้เงินในการออกรถได้น้อยลงนะคะหรือ ผู้ประกอบธุรกิจนะคะ อยากแต่งเติมอะไรยังไงก็คือสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีแคมเปญผ่อนได้ยาวนานสูงสุด 108 งวด ให้ลูกค้าผ่อนจ่ายสบายๆ ช่วยแบ่งเบาภาระรายเดือนกันไปค่ะ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อเซลล์ก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีรถสวยๆ รถหล่อๆ เพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวก็จะหาโอกาสมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.